นี่ หลังจากที่เราเติมดินไปแล้วก็รดน้ำนะคะ รดน้ำให้เขา แล้วก็ บำรุงด้วย น้ำหมักปลาทะเลค่ะสองสัปดาห์ต่อครั้งครั้งละสองช้อนโต๊ะต่อน้ำห้าลิตรนะคะ เราบำรุงอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วนะคะ เราก็สองสัปดาห์ต่อครั้งก็ได้สองสัปดาห์นี้ก็สิบสี่วันหรือว่าถ้าขยันก็สิบวันต่อครั้งก็ได้นะคะ ก็เติมดินแล้วก็บำรุงด้วยน้ำหมักปลาทะเลแค่นี้ก็ได้กินคะน้าทั้งสามกระถางนี้อยู่เรื่อยๆนะคะ เนี่ย เราก็เติมดินลงไป ทั้งสามกระถางเลยค่ะ